นะครับสงสัยตรงไหนนะครับก็ สอบถามได้นะครับผม ตามเบอร์โทรนั่นแหละครับผมท่านผู้ชมครับ10 คู่ครับผมโมดูล10 คู่ เราใช้ heatsink 058 ตัว T นะครับ บอร์ดได ยามาฮ่า3ชั้นครับผม เด็ดแรง เสียงใสแน่นอนครับผม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม FC ชาวไทยนะครับผม FC เมียนมานะครับ FC กัมพูชานะครับเกาหลีใต้ครับผม สบายดี พี่น้องสปป.ลาวครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ที่เราทำเสร็จแล้วที่คลิปที่ผ่านมานะครับผมอย่าลืมนะครับวัดนะฮะ วัดให้ ครบทุกตัวครับผมว่ามันถึงกันไหมครับผมเนี่ยจับมิเตอร์ตรงกลางถ้าเราเนี่ย มิเตอร์ตรงกลางแล้วก็วัดดูว่ามันถึงกันไหมระหว่าง ไอ้ เนี่ย EE เนี่ย คลิปนี้ก็ เรามาลงทรานซิสเตอร์ครับผมนะฮะ เป็นทรานซิสเตอร์โตชิบะนะลง heatsink 058นะครับผม นะฮะ heatsink 058นะ การลงก็อย่าลืมนะทำเครื่องหมาย นะให้รู้ว่า ฝั่งนี้เป็น5210นะ ฝั่งนี้เป็น1943นะครับผม เริ่มแรกก็จะลงทำการลง ทรานซิสเตอร์ 5200ครับผม แล้วก็ ทาฟัก ทาซิลิโคนครับผมนี่ ทาซิลิโคนเป็นจุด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 ไปเลยนะ ครับแล้วก็ ทาซิลิโคนครับผมนี่ จะเป็นหลอดหรือเป็นกระปุกก็ ทาครับ เป็นจุดจุดจุดตรงหัวน็อตเนี่ย ตรงน็อตเนี่ยแล้วก็คาเป็นจุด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 จะน้อยจะบางก็แล้วแต่เลยครับผมนี่ ตรงหัวน็อตไปเรื่อยๆครับทุกกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมทา นะฮะนี่ ตรงนี้ นะฮะ ทาแล้วก็เอาไม้ก้าลงนะฮะ ทาแล้วก็ ลองไมก้าน็อต ขันเหมือนทุกกันนะครับผมที่เคยทำให้ดูทุกคลิปแล้วครับผมนี่ แล้วก็ ไมก้าลองใส่น็อต15 มิล แล้วก็แหวน นะ ใส่แหวนมันจะล็อกอยู่ดีครับผม นะไม่ให้มันยาวนานครับผม เดี๋ยวผม ตัดก่อนครับผม ยาวนานครับ มันจะ ซิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับผมแชบก่อนครับผม ครับผมก็ ขันเสร็จแล้วครับผม นะฮะ แต่ยังไม่แน่นนะ ไม่ต้องแน่น ไม่ต้องตัวแน่นเดี๋ยวเราบัดคีเสร็จแล้ว เราค่อยล็อกทีหนึ่งครับผมเพื่อให้มันโยกหา เรดาร์ได้ครับผมนะฮะ นี่ 5200ทำสัญลักษณ์ขีด 5200เราจะรู้นะ ไปแล้วก็ ด้านนี้ก็ ด้านที่ไม่ได้เขียนนี่ก็เป็น1943นะนี่ทำเหมือนเดิมนะครับผมทาซิลิโคนเป็นจุดๆๆไว้แล้วก็ ไม่กล้าลอง แล้วก็ ทรานซิสเตอร์นะฮะ ผมตัดก่อนครับผมไม่ให้มันยาวนานครับผมแชบเลยนะครับ ครับทรานซิสเตอร์ก็ ขันเสร็จแล้วครับผมฝั่งนี้ก็1943ครับผมทั้งแถบเลยนะ ฝั่งลบนะฝั่งลบนะครับผม ฝั่งนี้ก็5200นะฮะมันก็จะเป็นไฟบวกนะครับผม เป็นขนาด ตัวนี้ก็จะเป็นด้านบนของไดนะฮะ ฝั่งนี้จะให้เป็นไฟบวกฝั่งนี้ก็จะให้เป็นไฟลบแล้วก็ วางครับผม นะฮะ วางแล้วก็แต่งนะฮะ ให้มันลงร่องดีๆนะ สไตล์ผมก็ ใช้กระดาษรองเช่นเคยนะ แล้วก็แต่งนะแต่งให้ทรานซิสเตอร์มัน เข้ารูดีๆนะท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวผมแต่งก่อนครับผม แชบก่อนเลยนะครับ แชบนะ ครับแต่งแล้วครับผมนี่ครับผม ลงเรียบร้อยครับตัดเรียบร้อยครับผม 52.0 1943ฝั่งนี้นะเรียบร้อยครับผม นะ ต่อไปก็ ทำการบัดกรีนะครับผมนะฮะนี่ ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะบัดกรี นะครับผม บัดกรีสะดวกครับผมนี่ สันนี้ครับผม B บัดกรีเลยครับผมนี่สบายครับผมนี่บัดกรีตรงนี้บัดกรีตรงนี้ บัดกรีตรงนี้ ตรงนี้บัดกรีตรงนี้ระวังตัวนี้ก็ให้มันตกลงครับผมนี่ มันลอยไว้ B เนี่ย B C E ดวกสบายครับผม ถ้าอีกด้านหนึ่งเนี่ย ไม่เข้าท่าครับ มันจะหลอกง่ายนะ ตัวนี้ครับผม นะ บัดกรีก็คง ไม่ยากมั้งครับผม ผมจะบัดกรีก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้มันนานครับผมแล้วก็ ใครๆก็บัดกรีได้อะไรประมาณนี้ครับผม ตัดก่อนครับผมชาบเลยนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ การบัดกรีก็ตามชอบเราเลยครับผม จะชอบน้อยชอบบางชอบเยอะ แล้วเราก็เช็คนะอย่าให้มันถึงกันนะ อย่าลืมเช็คนะฮะ เราบัดกรีเสร็จแล้วก็อย่าลืมเช็ค เช็คเสร็จแล้วเราก็นี่ครับผมใช้กระดาษรอง นะ ดึงออก นะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะสวยงามไหม มัน สวยไม่สวยไม่เกี่ยวกันครับมาแต่ดังครับผมดังดีมีคน หนุนครับผม นะ ครับผม นะ โมดูล10 คู่ครับผม บอร์ดได้ ยามาฮ่า3 ชั้น นะฮะมันก็จะ สะดวกสบายหน่อยนึงครับผมวาง แล้วก็ขันน็อต นะ ที่เราเจาะไว้เนี่ยแล้วก็ขันน็อตสบายๆครับผมนี่ อยู่ประมาณนี้ครับ นะนี่เราก็โยงขึ้นบวกลบ กาว ไฟบวก พอฝั่งนี้ เราเขียนไว้เป็น5200ครับผม มันก็เป็นไฟบวกนะฝั่งนู้น เป็น1943ครับผม นะ ฝั่งนี้5200 1943ฝั่งนี้ลบ บอร์ดได้เราต้องสังเกตบอร์ดได้เราด้วยนะฮะ นะ เรายกขึ้นอย่างนี้ ยกขึ้นอย่างนี้ฝั่ง ฝั่งนี้มันจะเป็น ฝั่งลบฝั่งขวาฝั่งซ้ายมันจะเป็นฝั่งบวกนะ ต้องสังเกตแล้วก็วาง ก็โยงขึ้นนั่นแหละครับผมใส่ ประมาณนี้ครับผมนะ มันยาวนานมากนะฮะ ผมก็ ยาวมากก็ไม่ค่อยมีคนดูครับผมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ผมว่าการลง ทรานซิสเตอร์นะครับผมจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สงสัยตรงไหนท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมสอบถามผมได้เช่นเคยนะครับ เบอร์โทร 0934137465 ครับผม สอบถามผมได้ตรงไหนยังไงจะสงสัยนะครับผม อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับดู โฆษณาให้ผมสัก3วิ30วินะครับผมอย่าลืมดูโฆษณาให้น้องด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผมนะฮะ โฆษณาที่ขึ้นมาก็อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับดูอย่างน้อยๆสัก30วินะฮะหรือดูจบก็ดีครับผมนะฮะ ค่าอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่นั่นแหละครับผม กับโฆษณานั่นแหละครับผมท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจาก ท่านผู้ชมที่ไว้วางใจนะ สั่งทำนะแล้ว ก็ จากโฆษณานั่นแหละครับผม นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ FC Thailand ประเทศไทยของเรานะครับ FC สปป.ลาวครับผม FC เกาหลีใต้ FC เมียนมา FC กัมพูชานะครับผม ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมครับผม
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ